สุกี้กินสนุกค่ะบ๊ายบายค่ะ ให้รถมันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมวิว ชมวิวสวยงามโอ้โห เราก็สิบ่รบรถเพิ่นนะคะพี่น้อง เราไปก่อนค่ะ บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะ อากาศเย็น โอ้ย สิเป็นเอ็นเด้อค่ะวันนี้พี่น้อง สวยไหมคะทุกคน บรรยากาศสวยงามมากเลย นี่ ก่อนจะย่างไปใส่ฮอดตึกไปแล้ว นะคะทุกคน ว่าท่านเดือกสับขึ้นมาฮอด เนี่ย ทุกคนจ๋าอากาศดีดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินสุกี้ด้วยกันค่ะ วันนี้ทำสุกี้นะคะทุกคน ไปยืนรับลมนะคะ ว่าท่านเดือกสับขึ้นมาฮอด เนี่ย ทุกคนจ๋าอากาศดีดีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินสุกี้ด้วยกันค่ะ วันนี้ทำสุกี้นะคะทุกคน ไปยืนรับลมนะคะ กินแล้วค่ะทุกคนกินแล้ว ลบรถของเราผู้เสียหาย รถมาแล้วค่ะ ลบรถก่อนค่ะ รถมาแล้วค่ะลบ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินสุกี้ด้วยกันค่ะ วันนี้ทำสุกี้นะคะทุกคน ไปยืนรับลมนะคะ ก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราไป บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะ อากาศเย็น โอ้ย สิเป็นเอ็นเด้อค่ะวันนี้พี่น้อง ดีมากเลย ยังแวบๆโอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินสุกี้ด้วยกันค่ะ วันนี้ทำสุกี้นะคะทุกคน ไปยืนรับลมนะคะ กินแล้วค่ะทุกคนกินแล้ว ลบรถของเราผู้เสียหาย รถมาแล้วค่ะ ลบรถก่อนค่ะ รถมาแล้วค่ะลบมาแล้ว ฉลองไม่ถูกหวยค่ะที่ มีเสียงกี่หลอดกี่ลีไหมคะ เดี๋ยวค่ะทุกคนจะพาไปฟัง บรรยากาศดีดีค่ะจ้า มากเลยตอนนี้ ลมเย็นสบายมากเลย เราจะไปทำสุกี้ทานค่ะ มีสุกี้ซื้อสุกี้มาทาน โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินสุกี้ด้วยกันค่ะ วันนี้ทำสุกี้นะคะทุกคน ไปยืนรับลมนะคะ บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะ อากาศเย็น โอ้ย สิเป็นเอ็นเด้อค่ะวันนี้พี่น้อง ได้ยินเสียงกี่หลอดกี่หลอด กี่หลีดวะคะกี่หลอด ฉลองไม่ถูกหวยค่ะที่สุด สวยไหมคะ สวยงามมากเลย ขออนุญาตไปใส่ฮอตตึกไปแล้ว สวยไหมคะ สวยงามมากเลย ขออนุญาตไปใส่ฮอตตึกไปแล้ว บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะ อากาศเย็น โอ้ย สิเป็นเอ็นนะคะวันนี้พี่น้อง โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปกินสุกี้ด้วยกันค่ะ วันนี้ทำสุกี้นะคะทุกคน แต่ยืนรับลมนะคะ ลมเย็นมากเลย ข้อยก็สิบ่รบรถเพิ่นนะคะพี่น้อง เราไปก่อนค่ะ สวยไหมคะทุกคน กี่หลอดกี่หลีด อีปอดอีปีดค่ะ รถมาแล้วค่ะข้างหลัง บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะ อากาศเย็น โอ้ย สิเป็นเอ็นนะคะวันนี้พี่น้อง ได้ยินเสียงกี่หลอด กี่หลอด กี่หลีดวะคะ กี่หลอด สวยไหมคะทุกคน กี่หลอดกี่หลีด อีปอดอีปีดค่ะ รถมาแล้วค่ะข้างหลัง ทำสุกี้กินกันค่ะ สวยไหมคะทุกคน สวยงามมากเลย ขออนุญาตไปใส่ฮอตตึกไปแล้ว เย็นมากเลย เย็นมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราไป อะไรแวบๆ ก็บรรยากาศสวยงามมาก นู่นเดินมาจากนู่นข้างหน้าแล้วนะคะ เดินมาจากข้างหน้าทางนี้ ไกลมาก ข้อยก็สิบ่รบรถเพิ่นนะคะพี่น้อง เราไปก่อนค่ะ สวยไหมคะทุกคน สวยงามมากเลย ขออนุญาตไปใส่ฮอตตึกไปแล้ว กินแล้วค่ะทุกคน กินแล้ว หลบรถเพิ่นก่อนค่ะ เพิ่นสิหาย รถมาแล้วค่ะ หลบรถก่อนค่ะ รถมาแล้วค่ะ ลงทำสุกี้กินกันค่ะ กินแล้วค่ะ กินแล้ว หลบรถเพิ่นก่อนค่ะ เพิ่นสิหาย รถมาแล้วค่ะ หลบรถก่อนค่ะ รถมาแล้วค่ะ หลบรถ มีเสียงกี่หลอดกี่หลีไหมคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวก่อนสิว่าไปฟัง บรรยากาศดีดีค่ะจ้า ให้รถมันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมวิว ชมวิวสวย โอ้โห ก็สิบ่รบรถเพิ่นนะคะพี่น้อง เราไปก่อนค่ะ อะไรแวบๆ ให้รถมันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมวิว ชมวิวสวย โอ้โห ดีมากเลย ยังแวบๆ บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะ อากาศเย็น โอ้ย สิเป็นเอ็นเด้อค่ะ วันนี้พี่น้องนะ ได้ยินเสียงกี่หลอด กี่หลอด กี่หลีดวะค่ะ กี่หลอด ให้รถมันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมวิว ชมวิวสวย โอ้โห ก็สิบ่รบรถเพิ่นนะคะพี่น้อง เราไปก่อนค่ะ ฉลองไม่ถูกหวยค่ะ ที่สิ กินแล้วค่ะ กินแล้ว หลบรถเพิ่นก่อนค่ะ เพิ่นสิหาย รถมาแล้วค่ะ หลบรถก่อนค่ะ รถมาแล้วค่ะ หลบรถมากเลยตอนนี้ ลมเย็นสบายมากเลย เราจะไปทำสุกี้ทานค่ะ มีสุกี้ ซื้อสุกี้มา ให้รถมันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมวิว ชมวิวสวย โอ้โห กินแล้วค่ะ กินแล้ว หลบรถเพิ่นก่อนค่ะ เพิ่นสิหาย รถมาแล้วค่ะ หลบรถก่อนค่ะ รถมาแล้วค่ะ หลบรถ ดีมากเลย ยังแวบๆ ให้รถมันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมวิว ชมวิวสวย โอ้โห บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะ อากาศเย็น โอ้ย สิเป็นเอ็นเด้อค่ะ วันนี้พี่น้องนะากเลยตอนนี้ ลมเย็นสบายมากเลย เราจะไปทำสุกี้ทานค่ะ มีสุกี้ซื้อสุกี้มา สวยไหมคะทุกคนกี่หลอดกี่ อีบอดอีปีดค่ะ รถมาแล้วจากข้างหลัง อากาศดีมากเลยนะคะ ตอนนี้ เอาคือหมาหอน บรรยากาศตอนเย็นดีมากเลยค่ะ อากาศเย็น โอ้ย สิเป็นเอ็นนะคะวันนี้พี่น้องนะคะ เอาก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ คลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเย็นมากเลย เย็นมากเลยค่ะ เดี๋ยวก่อน เราก็สิบ่รบรถเพิ่นนะคะพี่น้อง เราไปก่อนค่ะ ให้รถมันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะพาชมวิว ชมวิวสวยงามโอ้โห เราก็สิบ่รบรถเพิ่นนะคะพี่น้อง เราไปก่อนค่ะ